ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมีน่าพี่ดอกคูณนะคะแม่ๆสวัสดีตอนเช้านะคะเนาะ เราก็มาเกี่ยวหญ้าให้เด็กๆนะคะแม่ๆจ๋า วันนี้เขาเรียก ตามภาษาควานช้างก็เรียกหญ้าใบข้าวนะคะคุณแม่คะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆค่อนข้างกินดีนะคะแม่ๆนี่นะก็กินดีพอสมควรนะคะ มีหน้าเกียร์นี้นี่ตัวใหญ่ขึ้นนะคะเพราะว่า กินหญ้าใบข้าวเยอะนะคะแม่ๆขาแล้วก็หญ้าเนเปียนะคะ วันนี้ก็มาตัดนะคะเนาะ ก็ไม่ไกลจากปางช้างเราเท่าไหร่นะคะแม่ๆ เมื่อวานฝนตกนะคะแม่ๆจ๋าเมื่อวานฝนตกเพราะว่า ตก2วันแล้วนะคะแต่ดียังโชคดีที่ว่าตกแล้วหยุดนะคะแบบไม่ปรอยๆจนถึงเช้านะคะเด็กๆก็ได้นอนบ้างนะคะเนาะแม่ๆจ๋าช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะแม่ๆ หญ้าก็ช่วงนี้ฝนตกก็ค่อนข้างที่จะเขียว ชอุ่มนะคะแม่ๆขาพอได้ตัดนะคะพอได้เกี่ยวนะคะ นี่ก็ใช้เวลาในการเกี่ยวก็ประมาณ 40 นาทีนะคะกว่าจะได้1รถนะคะนอกจาก ปางช้างเรานะคะแม่ๆส่วนมากมันจะไกลเพราะว่า เราขี่รถไกลนะคะถ้าเราเจอหญ้าใกล้แล้วก็โชคดีหน่อยนะคะไม่ขี่รถไกลเนาะก็ ล่นระยะเวลาได้นะคะแต่ถ้าไกลๆก็ขี่รถไปกลับก็ชั่วโมงครึ่งได้นะคะแม่ๆ น้องควานเคยไปเกี่ยวนู่นนะคะไปกลับก็ประมาณ โอ้60โลได้นะคะแม่ๆค่ะ ไกลมากๆนะคะแต่ก็ได้หญ้ามาให้เด็กๆก็ถือว่าโอเคนะคะแม่ๆ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้พาแม่ๆมา เกี่ยวหญ้าเป็นเพื่อนพ่อควานนะคะมาส่งกำลังใจให้พ่อควานให้น้องควานนะคะ เดี๋ยวเด็กๆรออยู่ที่ปางช้างนะคะแม่ๆจ๋า มีน่าก็ตัวพ่อโครนนะคะเป็นเด็กชอบเล่นน้ำฝนอยู่แล้วแม่ๆ ยิ่งฝนตก บ่อยแบบนี้โอ๊ยถูกใจมีน่านะคะพี่ดอกคูณก็ยืนกินอย่างเดียวนะคะไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะคะพี่ดอกคูณ มีน่านี่มัวแต่เล่นนะคะขอให้แบบ หัวแบบให้หางชี้ฟ้านี่ชอบมากขาชี้ฟ้านะคะหัวดิ่งลงนี่โอ้ยชอบมากนะคะเวลาฝนตก โอเคแม่ๆเดี๋ยวน้องควานขออนุญาตไปช่วยพ่อควานตัดหญ้าก่อนนะคะเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ นะคะที่เข้ามารับชมนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ